หนูถามจริงๆเหอะพี่ รายได้วันวันหนึ่งพอซื้อข้าวกินหรือเปล่าอ่ะ พี่ออยรู้ไหมว่าเศษเงินที่พี่หาได้ทั้งวันอ่ะ มันยังไม่พอกับค่าข้าวของพวกเราหนึ่งมื้อเลย
คนขับรถสองแถวอย่างพี่ มันจะมาช่วยอะไรได้ เรียนก็เรียนไม่จบ
ช่วยได้แบบ A B C D อย่างนี้ไม่ต้องมาเสลอออกหน้าให้ความช่วยเหลือ
CVM Film
รถเป็นอะไรคะเนี่ยคุณลูกหมู
นั่นน่ะสิคะ ดันมาเสียวันที่พวกเรารีบๆ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ สงสัยต้องเรียกรถมาลากแล้ว
แล้วแบบนี้พวกเราจะไปหาลูกค้าทันเหรอคะ
นั่นสิคะ ถ้าเราพลาดลูกค้ารายนี้ไปต้องแย่แน่เลยค่ะ
ตอนนั้นมีรถสองแถวนี่ เราขึ้นรถสองแถวไปหาลูกค้ากัน
สองแถว
ใช่ ไปเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
เออ โอ๊ย แต่งตัวมาซะดีต้องนั่งสองแถวเหรอเนี่ย
นั่นสิ ไปเถอะ
ขอโทษนะคะ
คะ
รถออกกี่โมงคะ
อ๋อ มีรอบเก้าโมงครึ่งกับสิบโมงจ้ะ จะไปไหนกันล่ะจ๊ะ
แก นั่นใช่พี่ออยปะ
อ๋อ พวกเราจะไป
เออ ใช่พี่ออยจริงๆด้วย
หยก กับวาใช่ไหม
นี่ พวกคุณรู้จักกันด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะคุณลูกหมู พี่ออยเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยของพวกเราเองค่ะ
อ้าวเหรอ ไม่เห็นพวกเธอเคยพูดถึงเลย สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จะพูดได้ยังไงล่ะคะ ในเมื่อพวกเราเจอพี่แกแค่แป๊บเดียวเอง
คือว่าพี่ออยแกไม่ได้เรียนต่อ เพราะว่าที่บ้านไม่มีเงินส่งเรียนนะคะ
แล้วนี่พี่ออยคงลำบากมากเลยใช่ไหมคะ ถึงต้องมาขับสองแถวแบบนี้ หนูถามจริงๆเหอะพี่ รายได้วันๆหนึ่งพอซื้อข้าวกินหรือเปล่าอ่ะ
มันก็พออยู่พอกิน แต่ไม่ถึงกับร่ำรวยหรอกจ้ะ
ดีนะ ที่พวกเราเรียนจบ เลยไม่ต้องมาทำงานแบบนี้ ขืนว่าต้องมาทนร้อนขับรถ ได้เงินเที่ยวละแปดบาทแบบพี่ วาคงอกแตกตายแน่เลยค่ะ
จะแปดบาทหรือกี่บาท มันก็เป็นเงินเหมือนกันนั่นแหละว่า
ถึงเงินมันจะเหมือนกัน แต่คุณค่ามันไม่เหมือนกันนะพี่ พี่ออยรู้ไหมว่าเศษเงินที่พี่หาได้ทั้งวันน่ะ มันยังไม่พอกับค่าข้าวของพวกเราหนึ่งมื้อเลย
นี่พอได้แล้ว พวกเธอพูดจาแบบนี้กับรุ่นพี่ได้ยังไง
โอ้ยคุณลูกหมูคะ พวกเราสนิทกันค่ะ
ใช่ค่ะ คนที่สนิทกันก็จะคุยเล่นกันแบบนี้แหละค่ะ พี่ออยไม่ได้ติดใจอะไรพวกเราใช่ไหมคะ หืม
จ้ะ
ถึงอย่างนั้น พวกเธอก็ไม่ควรพูด เข้าใจไหม
ค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
คือฉันจะเหมารถคุณให้ไปส่งที่บริษัทลูกค้า แล้วก็ให้รอรับกลับด้วยเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ฉันขึ้นรถได้เลยค่ะ
ค่ะ ไป เดี๋ยวพวกเธอเข้าไปคุยกับลูกค้าก่อนนะ เดี๋ยวฉันตามไป
ค่ะ
ค่ะ
เออคุณไม่ต้องรีบไปหาลูกค้าเหรอคะ
ฉันอยากจะขอโทษคุณก่อนนะคะ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ก็เรื่องที่ลูกน้องของฉันพูดจาไม่ดีใส่นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ที่เขาพูดก็เรื่องจริงทั้งนั้น ที่บ้านฉันไม่มีเงินส่งเรียนจริงๆค่ะ
แต่ฉันชื่นชมคุณมากเลยนะคะ ไม่ค่อยได้เจอผู้หญิงขับสองแถวสักเท่าไหร่ พอเห็นคุณขับแล้ว เท่สุดๆไปเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วนี่คุณเป็นหัวหน้าพวกเขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถึงว่าล่ะคะ คุณมีความเป็นผู้นำสูงมากเลย
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ ขอบคุณนะ
กว่าจะมาถึงได้ทั้งร้อนทั้งฝุ่น รถคุณลูกหมูก็ดันมาเสียอะไรวันนี้ก็ไม่รู้ ฉันเลยต้องทนนั่งสองแถวเนี่ย
นี่ถ้าไม่ติดว่าต้องรีบมาหาลูกค้านะ ฉันไม่ยอมนั่งมาด้วยหรอก
ฉันก็เหมือนกันแล้วถ้าใครไม่เห็นว่าฉันนั่งสองแถวนะ เขาต้องมองว่าฉันตกอับแน่เลยอะอีแค่คิดก็อายแล้วอะ
เฮ้ย นั่นลูกค้าเราหรือเปล่าน่ะ
นัดตรงนี้เวลานี้ก็ต้องเป็นคนนี้นั่นแหละ ไปไปรีบเข้าไปคุยกับลูกค้ากันดีกว่า สวัสดีค่ะ
Hello, I'm Peter.
เออ <laughs> Hello Hi
You must be staff from C V M, right?
Staff staff ใช่ค่ะ
I apologize for not inform you guys before. Mister Tawin has changed the plan urgently.
เขาพูดว่าอะไรวะแก ตอบไปดิ
ถ้าฉันรู้ฉันตอบไปนานแล้ว
So, are you ready to present your project? I was wondering that how it's gonna be. You may start.
เออเออรอแป๊บนะคะ ไปอยู่
Uh, hey, what's wrong with you?
จริงเหรอคะเธอวิ่งรถมานานหรือยังคะเนี่ย
ก็ได้สองปีแล้วค่ะ
โอ้โห เก่งมากเลยนะคะ
คุณลูกหมูคะคุณลูกหมู ช่วยพวกเราด้วยค่ะ
เกิดอะไรขึ้น ทำไมวิ่งหน้าตั้งกันมาแบบนี้ล่ะ
คือคือลูกค้าที่เรามาเจอวันนี้เขาพูดภาษาอังกฤษพูดไทยไม่ได้เลยค่ะ เขาน่าจะเป็นชาวต่างชาติค่ะ
ฮะ ว่าไงนะ แล้วทำไมคุณทาวินไม่แจ้งเรื่องนี้ล่ะ
นั่นน่ะสิคะ อย่างน้อยเธอบอกพวกเราก่อนก็จะได้เตรียมตัวหาคนที่สื่อสารมาได้สักคน
แล้วแบบนี้เราจะเอายังไงกันดีล่ะคะ
เรื่องใหญ่แล้วสิ ถ้าจะหาคนตอนนี้ก็หาไม่ทันด้วย
งั้นให้ฉันลองคุยกับเขาดูไหมคะ
นี่พี่ออย มันไม่ใช่เรื่องตลกนะ คนขับรถสองแถวอย่างพี่ มันจะมาช่วยอะไรได้
แต่พี่พอช่วยได้จริงๆนะวา
ช่วยได้ เรียนก็เรียนไม่จบ
แล้วนี่ก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษด้วยนะ ช่วยได้แบบ A B C D อย่างนี้ ไม่ต้องมาเสลอออกหน้าให้ความช่วยเหลือ
เอาเวลาไปขับรถสองแถวต่อเถอะไป
พอได้แล้ว ให้เขาลองดูก่อน
ว่าไงนะคะ
นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะคุณลูกหมู ถ้าปิดดีลไม่ได้ขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบล่ะคะ
แล้วเธอมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ไหม ถ้าไม่มีก็ให้เขาลองก่อน งานนี้ฉันต้องรบกวนคุณด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา
แกเตรียมตัวโดนไล่ตะเพิดได้เลย
ใช่ คุณลูกหมูนะคุณลูกหมู คิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้
Are you guys ready?
Do you really want to know more about their medical career service?
Of course, I want to know more about your information service.
พี่ออยมันพูดได้ยังไงอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
We believe that our healthcare service is growing up continuously, which is perfect for you to invest with us. Having said that, our home branch has a lot of chains. For example, private hospital, government hospital, or even a drugstore.
Interesting. Your information is really easy for me to make a decision.
Thank you so much.
I'm so glad to working with you. I hope everything goes well.
Absolutely.
Okay, see you next time.
Thank you. Have a safe journey. ปิดงานได้แล้วค่ะคุณ
ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้คุณออยฉันคงแย่แน่เลย
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณออยจะว่าอะไรไหมคะ ถ้าฉันอยากจะชวนคุณออยมาทำงานกับฉัน
ว่าไงนะคะ
ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ ตอนนี้ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายขายกำลังขาดคน ฉันคิดว่าถ้าคุณออยมาทำตำแหน่งนี้คงจะเหมาะสมมากๆเลยค่ะ
คุณลูกหมูคิดดีแล้วเหรอคะ พี่ออยเขาเรียนไม่จบนะคะ
คนไม่มีวุฒิแบบนี้ บริษัทเรารับเข้าทำงานไม่ได้หรอกค่ะ
นี่พวกเธอ พวกเธอยังไม่เลิกดูถูกคนอื่นเขาอีกเหรอ พวกเธอก็เห็นแล้วนี่ว่าใบปริญญา มันวัดความสามารถของคนไม่ได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้น พวกเธอเลิกยึดติดกับอะไรพวกนี้สักทีเถอะ ไม่งั้นพวกเธอก็จะไม่พัฒนาไปไหนอยู่แบบนี้แหละ คุณออยคะ สรุปว่าคุณออยตกลงไหมคะ
ลองดูก็ได้ค่ะคุณลูกหมู
พี่ออยคะ พวกเราขอโทษนะคะ
พวกเราคิดน้อยเกินไป ตอนนี้พวกเราเข้าใจหมดทุกอย่างแล้วค่ะ
พวกเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
อืม ผ่านไปแล้วก็ช่างมันเถอะ พี่ไม่ติดใจอะไรพวกเธอหรอก
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ออยที่ไม่ถือสาพวกเรา
พวกเราจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นค่ะ
ดี งั้นหลังจากนี้เรามาพัฒนาตัวเองกัน พี่จะสอนภาษาอังกฤษพวกเธอเอง
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ออย
พวกเราจะตั้งใจเรียนเลยค่ะ
จริงนะ
สอนกันด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ